สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับ จากกรณีก้อยชาลินีนางเอกสาวหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อค่ำคืนของวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอย่างหนักที่หมอลำสาวหายไปโดยขาดการติดต่อส่วนหนึ่งก็อดเป็นห่วงไม่ได้ว่าหมอลำสาวป่วยหรือไม่โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่สามารถติดต่อก้อยชาลินีได้ในขณะถึงคิวที่จะทำการแสดงโชว์ทำให้ค่ำคืนของการแสดงในวันนั้นเนี่ยถึงกับวุ่นวายอลหม่านกันทั้งเวทีเลยนะครับจากนั้นรายงานระบุนะครับบอกว่าก้อยชาลินีได้เซ็นสัญญากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นเวลาสามปีซึ่งยังคงเหลือสัญญาอีกสองปีหากมีการฉีกสัญญาทิ้งกลางอากาศก็อาจทำให้ก้อยชาลินีนั้นต้องเสียค่าปรับในจำนวนเงินไม่น้อยเลยทีเดียวครับโดยคืบหน้าล่าสุดนะครับก้อยชาลินีนางเอกสาวหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับได้ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวโดยระบุนะครับบอกว่าหนูขอขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและหวังดีกับหนูมาโดยตลอดหนูต้องขอโทษทุกท่านด้วยที่ทำให้เป็นห่วงตอนนี้หนูใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเพื่อดูแลสุขภาพของตนเองหนูต้องขอบคุณผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างมากที่ให้โอกาสหนูได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรและดูแลหนูมาโดยตลอดส่วนประเด็นเรื่องการลงจากคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนูได้แสดงเจตนารมณ์กับผู้บริหารแล้วในเบื้องต้นหากมีรายละเอียดเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งท้ายนี้หนูขอขอบพระคุณแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับที่รักหนูที่เอ็นดูหนู support หนูมาตลอดขอบคุณพลังบวกจากเพื่อนศิลปินและแฟนคลับหมอลำหลายๆคณะทุกๆท่านที่มอบให้หนูขอบคุณจากหัวใจก้อยชาลินีนี่ก็เป็นคืบหน้าล่าสุดเลยนะครับเมื่อประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวก้อยชาลินีนั่นเองนะครับหลังจากที่ก้อยชาลินีได้โพสต์ข้อความนั้นออกไปนะครับก็มีบรรดาแฟนคลับและก็เพื่อนศิลปินหลายๆคนนะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจก้อยชาลินีจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายด้วยกันแล้วกันครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ